สวัสดีพี่น้อง ผู้ติดตาม ลาวสามัคคี สู่คู่สู่คน มื้อนี้ ลาวสามัคคีบ่เก่งปานใดพี่น้อง เขาอยู่สองลาว เขาหลุดอยู่สองลาว บ่เข้าสามลาวเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งว่าลาวใดหลุด ลาวใดได้หลุดเนาะพี่น้องเนาะ ลาวสามัคคี หลุดพี่น้อง ลาวอาเซียนได้หลุดหนึ่ง คือ 21 ลาว VIP ก็หลุด ลาวสามัคคี VIP เขาหลุด 7 75 ได้ 75 ลาวสตาร์ VIP หลุดพี่น้อง บัดนี้มาเบิ่งของ วันที่ 4 เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ละ ของมื้อนี้ละ มื้อแลงนี่ วันที่ 4 พฤษภาเด้อพี่น้อง เขียนเลข 3 ไปก่อน มาเขียนเลข 4 ทับพี่น้อง 4 พฤษภาเด้อพี่น้องเด้อ เข้าใจเด้อ 4 พฤษภา ลาวสามัคคี 4 พ.ค. 2567 จับคู่ 95 954 95 58 45 วิ่ง 95 95 วิน 95 45 95 45 วิน วิ่ง 95 กลม 95 ลาว VIP ลาว VIP จับคู่ ลาวอาเซียนกันตัวพี่น้อง เอารถยัดหลงหลงแล้วพี่น้องเอ้ย ไปลาว VIP ก่อน ผิดเลยพี่น้องเลยเอาไหมเนาะ เอาไหมก็ได้ อาเซียน มันยาวอยู่หรอกพี่น้องลาว อาเซียน อาเซียน จับคู่ อาเซียนจับคู่ 15 24 24 19 วิ่ง 15 วิน 15 19 วิน 15 19ลงอยู่เรื่อยพี่น้อง การเขียน การขีดก็ได้ 15 19วิน วิ่ง15กลม15 ลาว ลาว VIP ลาว VIP จับคู่ 38 38 03 75 วิ่ง 38 วิ่ง 8 วิ่ง วิน 38 75 38 75 วิน วิ่ง 38 ผม 38 ลาวสามัคคี มัคคี VIP VIP 12 12 16 43 43 วิ่ง 12 12 วิ่ง 12 วิน วิน 12 16 12 16 วิ่ง 12 กลม 12 ลาวสตาร์ ตา VIP ตา VIP จับคู่ 34 34 12 12 67 วิ่ง วิ่ง 34 วิน 1 2 3 4 1 2 3 4 วิ่ง วิ่ง 3 4 กลม 3 4 แคปหน้าจอพี่น้องเอ้ยผู้ใดเข้ามาแล้ว เอาไปลุ้นโชคกันพี่น้อง เอาไปรวยไล่วันกันนะพี่น้องเนาะ ลาวสามัคคีวันที่ 4 พฤษภาคม 2567 จับคู่ 95 58 45 วิ่ง 95 กลมเล่น 95 วิน 95 45 ลาวอาเซียน 15 24 19 วิ่ง 15 กลมเล่น 15 วิน 15 19 ลาว VIP 38 03 75 วิ่ง 38 กลมเล่น 38 วิน 35 75 ลาวสามัคคี VIP 12 16 43 วิ่ง 12 กลมเล่น 12 วิน 12 16 ลาวสตาร์ VIP 34 12 67 วิ่ง 34 กลมเล่น 34 วิน 12 34 พี่น้องแคปหน้าจอให้เขามาแล้ว ผู้เขามาที่หลังกะ กดติดตามกดกระดิ่งติดตามไปเลยพี่น้องเด้อเอาไปมีโชคมีไส้กันลำๆเรื่อยๆกัน เงินทองไหลมาเทมา บ่เจ็บบ่จนเด้อพี่น้องเด้อ พบกันใหม่สุดต่อไปพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดี